สวัสดีครับและกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi ใช่ครับผมห่างหายไปนานเลยและกลับมาแล้วนะครับกับเกม Tower of Fantasy นะ ซึ่งบอกเลยว่าอีกยาวแน่นอนเกมนี้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนอยากได้ Guide อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้แล้วก็จะเป็น Guide เบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ และบอกเลยว่ามีประโยชน์มากแน่นอน สิ่งพวกนี้ช่วยทำให้เพื่อนๆเล่นได้ในระยะยาวแน่นอนนะครับ และสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนเริ่มเกมนะครับก็จะเป็นทางด้านของการเลือกเซิร์ฟสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นกับเพื่อนคนอื่น เพื่อนๆก็ต้องเลือกเซิร์ฟให้ดีๆ เพราะตอนนี้ยังย้ายเซิร์ฟไม่ได้นะครับ แต่ในอนาคตย้ายได้แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราอยากอยู่ในเซิร์ฟที่มีคนไทยเยอะๆจริงๆนะครับ ก็สามารถสอบถามไปที่ทางกลุ่ม Official ได้เลยเนาะ เพราะอย่างเช่น Odyssey ก็มีคนไทยเยอะจริงๆ แต่ว่ามันเยอะจนล้นนะสินะตอนนี้นะครับ จนทำให้เพื่อนๆอาจจะต้องรอนานมากๆ มันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกที่จะเข้าเซิร์ฟที่มีคนเล่นเยอะจริงๆนะตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เล่นตามใจหวังนะครับ แต่ในอนาคตเมื่อคนเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นเซิร์ฟที่คึกคักที่สุดนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกเซิร์ฟดีๆนะครับ หรือลองถามเพื่อนๆคนอื่นที่เรารู้จักก็ได้ครับที่เล่นเกมนี้เนาะว่าอยู่เซิร์ฟไหนกันบ้าง เราจะได้สามารถไปเล่นกับเขาได้ยาวๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็คือการตั้งค่าต่างๆนานาไปตั้งค่าอะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลในระยะยาวมาก อย่างเช่นตัว Control สำหรับผมนะครับ ก็คือ Key Setting ต่างๆเนี่ยแหละ Default ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันใช้งานยากและมันสับสนไปนิดหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนให้อาวุธนั้นกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม หมดเลยนะครับ Relics กลายเป็น อี อาร์ และ Skill ก็กลายเป็นตัว Q นะครับ มันรู้สึกใช้งานง่ายกว่าเยอะจริงๆนะ และนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกตั้งค่าต่างๆนานา เอาให้มันชินและรู้สึกดีกับตัวเรานะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวกล้องสั่นกับตัว Discharge Skill Animation เนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเอื่อยและมันดูน่ารำคาญไปนิดนึงก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆตั้งค่าเสร็จแล้วเพื่อนก็จะเข้าสู่เกมนะครับ และสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เกมนี้เป็นเกม MMORPG สไตล์กาชานะครับ ซึ่งกาชาในเกมนี้นะครับก็จะเป็นการสุ่มพวกอาวุธและตัวละคร ซึ่งมันจะลิงก์กันนะครับ เพราะว่าเมื่อเราสุ่มได้อาวุธไหนแล้วเราก็จะได้ตัวละครนั้นไปด้วยนะครับ และการได้อาวุธซ้ำหรือตัวละครซ้ำนะครับ จะไม่มีผลอะไรกับตัวละครเลย นอกจากว่าเราจะสะสมได้ สี่ ตัวหรือ สาม ดาวแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราได้ skin ใหม่ของตัวละครนั้นๆไปนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Nemesis ของผมใช่ไหมครับ อันนี้คือศูนย์ดาวปกตินะครับ ก็จะเป็นร่างนี้ และ สาม ดาวก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่ามันมีผลไหมกับการใช้ skin พวกนี้ ไม่มีนะครับ เป็นแค่ skin เท่านั้น เราสามารถใส่ได้ แต่จะไม่มีผลอะไรกับเราเลย ซึ่งถ้าเกิดจะมีผลจริงๆ ก็จะเป็นทางด้านของ Awakening นะครับ ที่เราจะต้องส่งของขวัญไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งปลดล็อก skill ต่างๆ ในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครนั้นก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะ แต่สิ่งที่จะมีผลจริงๆนะครับ เมื่อเราทำการสุ่มได้ตัวละครหรืออาวุธซ้ำนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกขั้นของอาวุธนั้นๆไปนะครับ ซึ่งจะเรียกว่าดาวก็ได้มั้ง จริงมันไม่ใช่กลุ่มดาว มันคือดาวนั่นแหละ และแต่ละขั้นเองก็จะให้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปนะครับ และบอกเลยว่า ยิ่งปลดเยอะก็ยิ่งดีแน่นอน แต่ก็ไม่ใช่ว่าอาวุธทุกอันจะคุ้มในการปลดนะครับ ก็เลือกดีๆ อ่านดีๆนะครับว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่า เราจะได้เลือกได้ถูกต้องนะ ซึ่งอาวุธนั้นนะครับเราก็สามารถสวมใส่ได้มากถึง สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ และแต่ละชิ้นนั้นก็มีธาตุและประเภทที่แตกต่างกันไปนะ ซึ่งตอนนี้เองนะครับก็จะมีสายกายภาพ ไฟฟ้า ไฟ และน้ำแข็งนะครับ และประเภทก็จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันก็คือ สายโจมตี สาย Fortitude หรือ Defense นะครับ และ Benediction หรือสาย Support นะครับ ซึ่งเราสามารถทำ Weapon Resonance ได้ด้วยนะ เหมือนทางด้านของสันพ้องของตัวเกนชินนะครับ เมื่อเรามีทั้ง สาม ประเภทอยู่ด้วยกันเราก็จะได้อีก buff หนึ่ง มีประเภทป้องกัน สอง อันก็อีก buff หนึ่งโจมตี สอง อันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง และ heal สองอันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งมันต่างกันหมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าสายของเรานะครับ ว่าเราอยากจะเล่นเป็นสายไหน เพื่อที่จะเอาไป raid หรือเอาไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ต่างกันไปนะครับ แต่ในช่วงต้นเกมผมก็แนะนำสาย Attack สองอันแหละ เราจะได้เล่นง่ายๆ สบายๆเนาะ และสำหรับธาตุของอาวุธและประเภทของอาวุธเพื่อนๆก็สามารถดูจากด้านข้างได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายโจมตีธาตุกายภาพนะครับ หรือชิ้นนี้ก็จะเป็นสาย heal ธาตุไฟฟ้านะครับ และเลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นพวก ability ต่างๆ ที่ไม่สามารถกดดูได้ แต่นั่นก็ยังไม่หมดสำหรับอาวุธนะครับ เพราะว่าสำหรับอาวุธพวกนี้แล้วก็ยังสามารถใส่ทางด้านของตัว Matrix ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่ง Matrix พวกนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับทางด้านของตัว Artifact ใน Genshin Impact ซึ่งโดยปกติแล้ว Artifact เราจะใส่ให้กับตัวละครนะครับ แต่ว่าใน Tower of Fantasy นะครับก็จะเป็นการใส่ให้กับอาวุธ ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะมี Effect Set ที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ประเภทระดับและความหายากของ Matrix ที่เราใส่ไปนะครับ และถัดมาก็จะเป็นทางด้านของตัว Suppressor ที่จะเป็นเหมือนทางด้านของ Level ไอ ดี ของเรานะครับ ยิ่งเราอัพไปเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่อะไรมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วอัพไปเลยนะครับ ได้มาก็อัพอัพอัพไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ และสำหรับของที่เราจะต้องใช้ในการอัพก็จะเป็นพวก Omnium Crystal นะครับ ที่เพื่อนสามารถหาได้ตามเนี่ยฮะ กดดูได้เลย Rune Terminal ใน Story นะครับ Explore Wanderer Level Crew Store Bygone Phantasm อะไรพวกนี้นะครับ สามารถหาได้เลย และนอกเหนือจากการที่เราจะปลดล็อกนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ เราก็ยังได้ทางด้านของของรางวัลต่างๆ อีกด้วยนะครับ ก็สามารถเช็คดูได้เลยนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัว Quest ต่างๆ นานานะครับ ที่ Story Quest นั้นเพื่อนๆจะต้องทำอยู่แล้ว และแนะนำให้ทำอยู่แล้วนะครับ และในช่วงต้นมันก็จะยัง cap อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไม่สามารถ grind ไปให้สุดๆ และเล่นให้จบในวันเดียวได้นะ มันจะต้องรอวันต่อวันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ยังมีอย่างอื่นให้ทำอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง rune นะครับ ที่สำคัญมากๆนะ เพราะมันจะปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า Relics นะครับ ที่จะเอาไว้ช่วยเราในการประจนภัยนะครับ เพื่อที่จะไปทำลายสิ่งปลูกสร้างต่างๆ หรือจะทำให้เราบินไปนู่นสไลด์ไปนี่หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ มันจะช่วยได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ลงให้ครบนะครับไอ rune เนี่ยลงให้ครบนะ มีกี่อันก็ลงให้ครบนะครับ อย่างอันนึงก็จะเป็น Mia's Kitchen นะครับ อันนี้เพื่อนๆทำฟรีอยู่แล้วก็แค่กินเท่านั้นก็กินไปเลยนะครับ ได้รับ buff พร้อมกับทางด้านของ เอ็กซ์ พี แล้วก็ของนะครับ และ Daily Bounty ที่เพื่อนๆควรจะทำทุกวันนะครับ สี่ ครั้งต่อวันแป๊บเดียวเสร็จแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลงมาอีกนิดหน่อยก็จะเป็นทางด้านของตัว Select หรือก็คือระบบ Stamina นะครับ ที่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำไม่จำเป็นจะต้องทำ Joint Operation นะครับ ไปทำพวก Dimension Trials หรือ Interstellar Exploration ก่อนนะครับ ไอ้พวกเนี้ยสำคัญกว่าทางด้านของ Matrix ที่เราจะได้มานะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะเปลี่ยน Matrix อยู่ดีนะครับในช่วงปลายๆ และเราก็สามารถหา Matrix พวกนี้จากการผจญภัยทำนู่นทำนี่ได้อีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยไว้ว่างก่อนเลยจนกว่าเพื่อนๆจะอยู่ประมาณกลางๆเกมนะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยยาวๆไปได้เลยนะ และแน่นอนครับว่าเราจะไม่พูดถึง Map ไม่ได้เลย เพราะอันนี้เองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือคนที่ทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อย การผจญภัยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเพื่อนๆจะได้ทางด้านของตัวรางวัลต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งตัวลูกแก้วไปสุ่มกาชานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว explore ให้ได้เยอะๆนะ และสิ่งที่สำคัญจริงๆเกี่ยวกับการผจญภัยก็คือการปลดล็อกเสาพวกนี้นะครับ Omnium Tower มันจะเป็นเหมือนเสาหลักในแต่ละ map ที่จะเป็นการปลดล็อกตัว map ทำให้เรามองเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ และเรายังสามารถวาร์ปไปจุดๆนั้นได้อีกด้วยนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตัว Tracer Rift นะฮะ ไอ้พวกนี้เองก็สามารถไปปลดล็อกและวาร์ปไปได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านไปจริงๆ ก็อย่าลืมไปแตะเพื่อปลดล็อกด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ผจญภัยได้ง่ายๆนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันดูยังไงว่าจุดไหนเราฟาร์มไปแล้วจุดไหนเรายังไม่ได้ฟาร์ม แคมป์ที่ส่องแสงพวกนี้นะครับ แปลว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มนะครับ หรือว่ายังฟาร์มไม่เสร็จถ้าเกิดมันเป็นครึ่งหลอดอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นด่างๆเนี่ยแปลว่าเราฟาร์มเสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใกล้ๆใน map แล้วเห็นจุดขาวๆพวกนี้นะครับ จุดขาวๆพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่บ่งบอกถึง puzzle เล็กๆน้อยๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถไปแก้ได้ และจะได้รับของรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งบางทีแล้วเราก็จะได้ทางด้านของตัวลูกแก้วกาชาให้เป็นสุ่มตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปทางด้านของ Tower of Fantasy Interactive Map นะครับ สามารถกด Search ใน Google ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นทางด้านของ map อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็สามารถฟาร์มในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ หรือจะฟาร์มทุกอย่างเลยก็ได้ มันช่วยได้แน่นอนนะครับสำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยเกี่ยวกับเกมกาชาแบบนี้นะครับ ก็คือการสุ่มนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เองนะครับก็จะมีการสุ่มหลักๆอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือการสุ่มอาวุธ หรือก็คือตัวละครนั่นแหละ และทางด้านของตัว Matrix นะครับ และทางด้านของ สอง ประเภทนี้นะครับก็จะมี Limited Banner ทั้งคู่ด้วยนะ และตอนนี้เองก็จะเป็นทางด้านของตัว Nemesis นะครับ และถ้าเกิดจะให้ผมอธิบายแบบง่ายๆ โดยคร่าวๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการสุ่มนะ ในตู้ถาวรหรือก็คือ Choice of Weapon นะครับ จะมีอยู่ สอง รูปแบบก็คือ Black Nucleus หรือก็คือไอ้ลูก ม่วงๆนะครับกับ Gold Nucleus ที่เป็นลูกทองทองสำหรับ Black Nucleus นะครับก็จะเป็นตู้ถาวรสำหรับสายฟรีเลยที่สามารถหาได้ง่ายมากๆ เล่นนู่นเล่นนี่แป๊บเดียวก็สะสมครบ สิบ แล้ว ในตู้นี้เองมีอาวุธ เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งจะมีโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และไม่มีการันตี เอส เอส อาร์ นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเสี่ยงดวงพอสมควรเลย แต่สำหรับคนที่โชคดีจริงๆ ก็สามารถสุ่มออกมาได้เหมือนกันนะ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้นะครับ สายฟรีก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับพวกอาวุธ เอส เอส อาร์ แบบง่ายได้เหมือนกันนะ ถ้าดวงดีนะ และสำหรับทางด้านของตัว Gold Nucleus หรือก็คือตู้กาชาถาวรนะครับ ที่เราสามารถหาได้ง่ายอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนทางด้านของ Black Nucleus นะ จะมีการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ และ rate จะดีกว่าทางด้านของตู้ Black Nucleus อีกด้วย เพราะว่าจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆที่เพื่อนๆควรรู้นะครับ ก็คือทุกๆครั้งที่เพื่อนๆได้รับ เอส เอส อาร์ มันจะไม่ reset pity ตรงนี้นะ แปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อนๆสามารถได้รับ เอส เอส อาร์ มากกว่า หนึ่ง ชิ้นทุกๆ แปดสิบ roll นะครับ หรือก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มไป ยี่สิบ แล้ว แล้วได้ เอส เอส อาร์ มา หนึ่ง อัน สุ่มไปอีกได้มาอีก หนึ่ง อันนะครับ และมารอบที่ แปดสิบ เพื่อนๆก็จะได้รับอีก หนึ่ง อันนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการสุ่มที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะ เกมนี้ค่อนข้างใจป้าเลยทีเดียวนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของ Matrix นะครับ ก็จะทำงานคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการันตีจะกลายเป็น สี่สิบ แทนนะครับ แต่สำหรับตัวตู้ Matrix และตัวละครแบบการันตีนะครับ จะมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆควรรู้อยู่ก็คือ มันไม่มีการันตีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการแล้ว ครั้งถัดไปเราจะได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการันตีนะครับ เพราะทุกๆครั้งที่เพื่อนๆสุ่ม เพื่อนๆก็จะได้รับทางด้านของตัว Flame Gold ที่จะสามารถเอาไปแลกตัวอาวุธ Limited ได้แบบฟรีๆนะครับ จริงๆมันก็ไม่ฟรีหรอก เพราะว่ามันก็ต้องสุ่มเนาะ แต่นั่นแหละก็สามารถแลกได้แบบการันตีนั่นแหละ ซึ่งโดยรวมแล้วถ้าเกิดจะเอาการันตีนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องสุ่มมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ หรือก็คือประมาณ หนึ่ง ตู้และอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ถึงจะได้การันตีนะ และใช่ครับ ตู้พวกนี้มันไปเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตู้แล้ว ไอ้หลอดนี้ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง แต่ถ้าเกิดอยากจะสุ่มให้คุ้มจริงๆ ผมก็แนะนำให้เพื่อนสะสมให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งก่อนนะ ก่อนที่จะสุ่มนะครับ เพื่อที่จะการันตีกับตัวละครที่เราอยากได้จริงๆนะ เพราะไม่งั้นแล้วนะครับ ไอ้ Flame Gold พวกนี้นะ เมื่อตู้นั้นหายไปแล้ว Flame Gold พวกนี้จะกลายเป็นทางด้านของ Black Gold นะครับ พอกลายเป็น Black Gold แล้วเราจะแลกได้เฉพาะอาวุธที่เรามีแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกให้ดีๆนะ แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตัวเกมค่อนข้างใจป้านะ เราสามารถเลือกตัวละครที่มีอยู่แล้วได้เลยนะครับ แบบถ้าเกิดเราชอบตัวละครนี้จริงๆเราก็สามารถสะสมและปลดล็อกแค่ตัวละครนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาใจดีมากๆนะครับ และค่อนข้างที่จะ friendly กับสายฟรีนะ แต่สำหรับผมนะครับมือบอลแล้วก็สุ่มไปแล้วแล้วใช่ครับสุ่มไปแค่ ยี่สิบ รอบ แล้วก็ได้ Nemesis มาแล้ว และแน่นอนนะครับผมก็จะสุ่มไปอีกเรื่อยๆ จนถึง แปดสิบ และเผลอๆอาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วย เพื่อที่จะเอา Nemesis อีกนะครับ อยากได้อีกสักตัวแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก แต่จริงๆผมควรหยุดนะ แต่นั่นแหละหรือจะสุ่มอีกซะ เฮ้ย ได้ได้ได้สุ่มโชว์สักหน่อยแล้วกัน สุ่มโชว์สักหน่อย คือถ้าเกิดผมได้ เอส เอส อาร์ มันจะต้องเป็นสีทอง และถ้าเกิดมันเป็นทองในคลิปด้วย มันจะเป็นอะไรที่โคตรเท่ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็น ใช่ ไม่น่าจะ skip เลยแล้วกัน โถย คิดอะไรอยู่อะเนี่ย แล้วผมก็ต้องมานั่งสะสมใหม่ แต่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ มันสะสมขึ้นมาตรงนี้นะ กลายเป็น สามสิบ แล้ว และนั่นก็คือสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Tower of Fantasy นะครับ พวกนี้สำคัญมากๆเลย แต่ถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรไปเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และสำหรับอื่นๆอีกมากมายที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับ ผมเตรียมคลิปไว้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Guide เกี่ยวกับการลง rune แต่ละ rune เอง หรือแม้กระทั่งการไขปริศนา puzzle ต่างๆ ผมมีคลิปแยกให้หมดครับ รวมถึงทางด้านของการอธิบายเกี่ยวกับการเล่นแบบ Combat System ด้วยนะครับ ผมมีคลิปแยกหมดหมดแล้ว อันนี้แค่เบื้องต้นที่อยากจะให้เพื่อนๆทราบก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีประโยชน์จริงๆ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้